วันนี้ตี 3ตรงนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะมีโปรแกรมเล่นเกมยูโรปาลีกเป็นเกมนัดที่ 4 นะครับซึ่ง 3 เกมก่อนหน้านี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอมาทั้ง 3 เกมรวดเลยนะครับวันนี้จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการเยือนทีมอย่าง PAOK ทีมจากกรีซนะครับซึ่งก็ต้องมาดูแล้วครับว่าวันนี้รุดฟานนิสรอยครับจะสามารถพาแมนยูเก็บ 3 แต้มแรกในยูโรปาลีกได้หรือเปล่าครับ ย้อนกลับไปดูผลงานกันนิดนึงนะครับของทั้ง 2 ทีมครับผลงานในการเล่นเกมลีกนัดล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำได้เพียงแค่เสมอเชลซีไป 1-1 ครับซึ่งในเกมนั้นครับแมนยูก็ถือว่าสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะแยะมากมายครับและก็มีโอกาสชนะเชลซีด้วยครับซึ่งจบเกมนั้นรุดฟานนิสรอยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเสียดายครับกับโอกาสที่แมนยูมีจริงๆแมนยูก็ควรจะเป็นผู้ชนะนะครับส่วนทางฝั่งของ PAOK ครับเกมล่าสุดนี่เล่นในซูเปอร์ลีกของกรีซครับบุกไปชนะทีมอย่างลาเมีย2-1นะครับ ผลงาน 5 เกมหลังสุดครับแมนยูนี่ชนะคู่แข่งไป 2 เกมเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 ส่วน PAOK ก็ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับผลงานนี้โดยรวมก็ถือว่าเหมือนกันครับ ส่วนถ้าเกิดนับเฉพาะผลงานในการเล่นเกมยูโรปาลีกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3 เกมที่ผ่านมาเสมอกับทเวนเต้เสมอปอร์โต้เสมอกับเฟเนบาเช่ครับส่วน PAOK นะครับก็ยังเป็นทีมที่ไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับในศึกยูโรปาลีกแล้วก็ผลงานนี้หนักกว่าแมนยูซะอีกครับแพ้กับทางกาลาสลายไป 1-3 ครับแพ้สเตวูบัวเคลสคาบ้านไป 0-1 แล้วเกมล่าสุดครับเสมอกับวิกตอเรียเพลเซน 2-2 ครับผลงานถือว่าย่ำแย่สุดๆเลยครับ ส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บณเวลานี้นะครับเข้าไปดูที่แมนยูไนเต็ดครับตัวที่ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับก็จะมีแอนโทนีคริสเตียนอีริกเซนนะครับแฮร์รี่แม็กควายคอบบี้เมนูลุคชอเลนี่โยโรนะครับรายชื่อเหล่านี้ไม่สามารถลงเล่นได้แน่ๆนะครับส่วนนักเตะอย่างไทเลลมาลาเซียนะครับก็ลงซ้อมได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่าไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับส่วน PAOK ก็ตามนั้นแหละครับเพราะว่านักเตะเอาจริงๆเข้าไปดูก็ไม่รู้จักเลยนะครับแม้แต่ตัวเดียวนะ ส่วนการคาดการณ์ในวันนี้นะครับผมเอามาจาก 2 ที่แล้วกันนะจาก WhoScored แล้วก็จาก Sportmo ครับถ้าเป็นทางฝั่งของ WhoScored ครับเขาคาดการณ์ว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับการจัดทัพ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูโอนาน่าเซนเตอร์จะเป็นทางลิซานโดมาร์ติเนสจับคู่กับเดลิกแบ็คขวาดาโลแบ็คซ้ายมัตราอุยตรงกลางก็จะเป็นอูกาเต้กับคาเซมิโร่เกมรุกก็จะมีแรดฟอร์ดนะครับบรูโน่เฟร์นันเดสกานาโชแล้วก็ฮอยลุนเอาง่ายว่าเล่นแผนเดิมเลยนะครับกับเกมที่เจอเชลซีอันนี้เป็นการคาดการณ์จาก WhoScored ครับแต่ผมเชื่อลึกๆนะว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมนะในเกมนัดนี้ครับเชื่อว่าน่าจะเหมือนคล้ายๆกับทาง สปอร์ตโมที่เขาคาดการณ์กันนะครับ ทางสปอร์ตโมที่คาดการณ์ว่าผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่า แบ็คขวาดาโล คู่เซนเตอร์เป็นลิซาโดมาติเนสจับคู่กับเดลิก แบ็คซ้ายเป็นมาร์ตราอุยอันนี้คาดการณ์ตรงกันนะครับ แดนกลางก็คาดการณ์ตรงกันนะครับ อูกาเต้กับคาเซมิโร่ แต่แผงเกมรุกครับ สปอร์ตโมบอกว่าจะเป็นทางฝั่งของ อามัดเดียโล มีบรูโน่ เฟร์นันเดส มาคัตแรดฟอร์ด และหน้าตัวเป้าก็จะเป็นทางโจชัวเซิร์กซีครับ ผมเชื่อว่า อาจจะเป็นทางฝั่งของสปอร์ตโมนะ เชื่อว่าการนาโชวันนี้อาจจะโดน drop นะครับ น่าจะเป็นคิวของทางอามัดเดียโลบ้าง ส่วนกองหน้าก็เซิร์กซีก็มีโอกาสได้ลงเล่นก่อนแหละครับ ก็เชื่อว่าน่าจะคล้ายๆกับทางสปอร์ตโมที่คาดการณ์กันนะครับ สำหรับเกมคู่นี้นะครับ ถ้าดูจากทุกปัจจัยแล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของรุดฟานนิสรอยนะครับในการเล่น 2 เกมที่ผ่านมา ก็ถือว่าเล่นกันสนุกนะครับ เล่นแบบกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็บอลไม่หลายจังหวะนะครับ เล่นกันฉุบฉับ เล่นกันแบบรวดเร็ว มีบอล direct ด้วย การเติมเกมของริมเส้นสองข้างทั้งมาร์ตราอุยทั้งดาโลก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคครับ และเปรียบเทียบกับฟอร์มการเล่นของ PAOK ที่ถือว่ากำลังย่ำแย่ในตอนนี้นะครับ เล่นในยูโรปาลีกก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนี้ถือว่าหนักมากๆ ถ้าเกิดดูจากแต้มตอนนี้โอ้โห PAOK นี่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 30 เลยนะครับ เล่นไปยังไม่ชนะใครแล้วก็เสมอ 1 แพ้ไป 2 ส่วนแมนยูครับจริงอยู่ครับ เสมอมา 3 เกมติดต่อกันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าก็ยังอยู่ในเส้นทาง ถ้าวันนี้สามารถเก็บ 3 แต้มได้ แมนยูก็มีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับ เกินกว่า 15 ของตารางนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาส ก็เชื่อว่าเกมนี้ด้วยการทำงานของรุดฟานนิสรอยนะครับในช่วง 2 เกมที่ผ่านมา บวกกับฟอร์มการเล่นที่กำลังย่ำแย่ของ PAOK ครับ ผมว่าเกมนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเก็บ 3 แต้มแรกได้ในฟุตบอลยูโรปาลีกในค่ำคืนวันนี้นะครับ เชื่อวันนี้เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมว่าแมนยูชนะนะครับ ชนะแน่ๆเลยครับ แล้วอาจจะเป็นการชนะแบบเรียกความมั่นใจด้วยนะ ผมว่าถ้า drop กานาโชแล้วส่งอามัดเดียโลลงมานะครับ ก็อาจจะมีสิทธิชนะขาดได้เลยในเกมนัดนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูกันครับ คืนนี้จะเป็นอย่างไร และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เห็นด้วยกับผมไหมว่าวันนี้จะเป็นชัยชนะแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมฟุตบอลยูโรปาลีกครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สุดท้ายก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์อยู่ตอนนี้นะครับ ฝากนี่เลยนะครับ กับทาง Suzuki Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปี ก็มีให้เลือก 2 ออปชันด้วยกันนะครับ ออปชันแรกมอบส่วนลดสูงสุดกว่า 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนครับ หรือว่าเลือกรับนะครับ Suzuki Worry Free Program นะครับ โปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปีครับ ออปชันไหนก็ถือว่าคุ้มสุดอย่างแน่นอนครับ รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้นะครับ ถึง 31 ธันวาคมนี้ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้เลยครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับ หรือว่าไปสัมผัสการขับด้วยตัวเองครับที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยนะครับ แล้วสัปดาห์นี้นะครับใครยังไม่มีที่ดูฟุตบอลนะครับขอแนะนำนี่เลยครับไปดูที่ร้านเบียร์ประดิษฐ์นะครับไปส่งท้ายรุดฟานิสรอยกันหน่อยครับไปดูกับน้องใบเฟิร์นไปดูกับน้องเนสครับแล้วก็ไปดูกับผมนะครับไปดูกันได้นะครับที่ร้านเบียร์ประดิษฐ์นะครับหากใครสนใจนี่ก็สแกนบาร์โค้ดลงทะเบียนตามนี้ได้เลยนะครับหากใครสนใจก็ไปลุยกันนะครับอยากไปเจอทุกคนกันเยอะๆนะครับไปส่งท้ายรุดฟานิสรอยกันนะครับ